สวัสดีครับช่างทะลุนะครับจากร้านเวิร์กดีนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการล้างแอร์ยังไงให้สะอาดเหมือนช่างนะครับ เวลาล้างแอร์400 บาทนี่ช่างก็ทำอะไรบ้างมาดูกันก่อน อุปกรณ์ที่ต้องใช้ในการล้างแอร์ก็มี ตามนี้เลยครับก็มีถังเอาไว้รองน้ำครับเป็นถังน้ำมาแหละ ต่อไปเป็นปั๊มน้ำแรงดันสูงครับ เพื่อฉีดล้างสิ่งสกปรกออกไป ต้องใช้ปั๊มน้ำตัวนี้เท่านั้น ถ้าเราใช้พวกฟ็อกซี่หรือเป็นพวกน้ำฉีดมันอาจจะสะอาดไม่พอนะ ใช้เป็นปั๊มแรงดันสูงครับ แล้วก็หัวฉีดเป็นหัวฉีดล้างแอร์แบบนี้ เป็นแบบนี้ครับ ต่อไปก็เป็นสายยางเอาไว้ต่อน้ำนั่นแหละ นะครับ แล้วก็ เป็น blower เอาไว้เป่าเวลาเราล้างเสร็จแล้วนะครับ เป่า ให้มันแห้ง ต่อไปก็เป็น ผ้าใบล้างแอร์ครับผมมีหาซื้อได้ทั่วไปครับผ้าใบล้างแอร์แล้วก็ชุดไขควงจะเป็นไขควง หรือจะเป็นสว่านก็ได้อันนี้ เป็นอุปกรณ์เบื้องต้น เดี๋ยวผมจะ ไปล้างแอร์ให้ดูกันเลยว่าวิธีการล้างแอร์แบบช่าง เขาล้างกันยังไงล้างราคา400 บาท800 บาท เป็นยังไง สะอาดแตกต่างกันไหมเดี๋ยวผมจะ ไปสาธิตให้ดูนะครับ จะมาสาธิตการล้างแอร์กันอันดับแรกก่อนที่เราจะล้างแอร์เราก็ต้องเปิดเครื่อง test ซะก่อนนะครับ เปิดเครื่อง test ก่อนว่าแอร์มันใช้งานได้หรือเปล่าทำการเปิดเครื่องเราก็ตรวจเช็คว่า บานสวิงมันทำงานปกติหรือเปล่า ความเย็นมันเย็นหรือเปล่า น้ำยาแอร์ปกติหรือเปล่ามีไฟเข้าหรือเปล่าถ้ามันปกติ หรือ มันใช้งานได้ ก็เราก็เตรียมล้างแอร์ได้เลยครับขั้นตอนที่2ก่อนเราจะล้างแอร์ พอเราตรวจเช็คอะไรเรียบร้อยแล้วแอร์ใช้งานได้ปกติเราก็ทำการปิดเบรกเกอร์ลงเพื่อ ความปลอดภัยของเรานะครับกันไฟช็อตไฟดูดไฟรั่ว ปิดเบรกเกอร์ก่อนนะครับ ขั้นตอนที่3ก็ หลังจากเราปิดเบรกเกอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ทำการถอดหน้ากากแอร์มาโดยการใช้ไขควงที่เราเตรียมไว้หรือว่าเป็นสว่านไฟฟ้าในที่นี้ผมขอใช้สว่านไฟฟ้าแล้วกันเพื่อความสะดวกและรวดเร็วครับ ในการถอดก็ต้องระวังดีๆนะครับเพราะมันจะแตกได้ถ้าเราถอดแบบไม่ระวัง ต้องถอดโดยผู้เชี่ยวชาญนะหรือว่ามีประสบการณ์นิดนึงว่ามันอยู่ล็อกไหน เพื่อเราจะได้ถอดอย่างปลอดภัยก่อนไม่แตกหัก ขั้นตอนที่ 4 หลังจากเราถอดหน้ากากแอร์มาเรียบร้อยแล้วนะ เราก็จะเอามาล้างทำความสะอาดกันก่อน ที่เราถอดมาได้ก็จะมีรางน้ำทิ้งครับรางน้ำทิ้งนี่ถ้าถอดได้ก็แนะนำให้ถอดนะครับ เพราะว่ามันจะมีความสกปรกอยู่ในรางนี้ค่อนข้างเยอะ มันจะมีคราบฝุ่นคราบเจลหรือคราบแบคทีเรียอย่างเงี้ย ถ้ามันสกปรกมากๆ มันอาจจะทำให้เป็นภูมิแพ้ได้ หรือเราก็จะอยู่ในห้องดมฝุ่นไปเรื่อยๆ มันอาจจะทำให้มีเชื้อโรคอยู่ด้านในนี้เยอะ พวกนี้พวกรางน้ำทิ้งนี่สำคัญครับ ต้องถอดออกมาล้างทุกครั้งหรือล้างให้สะอาด อันนี้ก็เป็นบานสวิงครับ บานสวิงก็จะอยู่ช่วงข้างหน้ากากแอร์แหละ เป็นบานสวิง ฟิลเตอร์นี่ ความสกปรกก็ขึ้นอยู่กับว่าเราไม่ได้ล้างนานแค่ไหน แต่ตัวฟิลเตอร์นี้ลูกค้าสามารถถอดออกมาล้างเองได้เลยนะครับ มันจะอยู่ตรงหน้ากากแอร์ เราเปิดหน้ากากขึ้นมาปั๊บเราก็จะเจอตัวนี้เลย ถ้าเราล้างฟิลเตอร์นี้บ่อยๆ เราก็จะแอร์มันจะสกปรกน้อยลงขึ้นเยอะเลย เพราะเราจะช่วยล้าง เราก็เอาถอดออกมาฉีดน้ำล้างก่อน ไอ้ตัวนี้เป็นวิธีล้างแบบเบื้องต้นที่ทุกคนทำได้นะ แนะนำให้ล้างบ่อยๆนะครับ สักเดือนละครั้งก็ได้ แอร์จะได้ไม่สกปรก แล้วก็พัดลมก็จะแรงขึ้นด้วย อันนี้ก็คือหน้ากากแอร์เราถอดมาทั้งหมดนี้เราจะเอามาล้างน้ำกัน ลืมบอกไป มันจะมีโพรงกระรอกที่อยู่ด้านล่างนี้ครับ โพรงกระรอกพวกนี้มันจะสะสมฝุ่น ถ้าถามว่าทำไมผมถึงไม่ถอดโพรงกระรอก ผมจะถอดเฉพาะกรณีที่ลูกค้าอยากล้างแบบพิเศษจริงๆ ก็คือล้างแบบราคา 800 บาทขึ้นไป ผมจะถอดโพรงกระรอกออกให้ แล้วก็เอาแผงวงจรออกมาทำความสะอาด เพราะว่าการถอดแผงโพรงกระรอกเนี่ยมันต้องขันน็อตสกรูด้านในแล้วก็ถอดออกมา มันจะล้างได้สะอาดกว่าเราล้างราคา 400 บาท ก็คือ อย่างที่ผมทำไปก็คือราคาล้าง 400 บาท จะไม่ถอดโครงกระรอก จะล้างแผงคอยแล้วก็ล้างฉีดเข้าไปเลย แบบนี้ก็สะอาดเหมือนกันครับ แต่จะสะอาดแค่ประมาณ ก็สะอาดอยู่ 70-80% แต่ถ้าถอดโครงกระรอกออกมาล้าง แล้วล้างดีๆเลย โดยใช้น้ำยาอย่างนี้ มันจะความสะอาดมันจะถึง 90-100% เลย มันรับรองว่าสะอาดมากเลย
สองสาม
ครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือที่ทำไมไม่ค่อยถอดก็คือ ไอ้พวกโครงกระรอกเนี่ย ถ้าเกิดถอด ถ้าช่างที่ไม่มีความรู้หรือถอดพวกนี้ไม่เป็นอ่ะ มันจะทำให้เกิด มันจะมีทำให้แตกหักได้ถ้าถอดบ่อยๆนะครับ แล้วเกิดมันจะมีเสียงดัง เสียงอะไรลูกปืน มันก็จะ ทำให้มันมีปัญหาในภายหลัง ส่วนมากผมจะไม่ค่อยถอด แต่ว่าถ้าลูกค้าอยากล้างแบบสะอาด 100% เลยก็ ใช้ 800 บาทครับ ก็ จะสะอาดเลย ก็ถอดโครงกระรอกให้ แล้วก็จะมีใส่น้ำมันให้ เรียบร้อย ครับ หลังจากเราล้างหน้ากากเสร็จแล้ว ล้างพวกโครงแอร์เสร็จแล้ว เราก็จะมากางผ้าใบกัน ผ้าใบล้างแอร์ ครับ วิธีฉีดล้างแอร์นะครับ ที่เราจะต้องฉีดก็มีแผงคอยเย็นก็คือตัวนี้พวกแผงคอย กับโครงกระรอกนะ แล้วมีทริคเล็กๆสำหรับเวลาเราฉีดล้างโครงกระรอก เวลาเราฉีดล้างโครงกระรอกนี่ เราต้องเอามือจับด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดไม่มือจับ มันจะทำให้กระแสไฟฟ้าไหลย้อนกลับไปที่บอร์ด แล้วมอเตอร์มันจะพังได้ เวลาเราล้างเราก็เอามือจับนี้ แล้วเราก็ฉีดไป ค่อยๆ ค่อยๆให้มันหมุนไปเรื่อยๆ เราก็ฉีดไล่ๆล้างไปเรื่อยๆครับ ส่วนตัวคอยแผงคอยตัวเนี้ย เราก็ค่อยๆฉีดเข้าไปฉีดไปเรื่อยๆจนมันสะอาด ถ้าเรามีน้ำยาล้างคอยเราก็ ฉีดเข้าไป แต่ว่าการระวังให้ดีในการใช้น้ำยาล้างคอยนะครับ มันจะอันตรายนิดนึง เพราะถ้าเราอยู่ใกล้ๆแบบเนี้ย มันจะกระเด็นใส่ตาเราได้ ก็ต้องระวังหน่อยนึง อาจจะมี แมส อาจจะมีแว่นตาป้องกันมากกว่านี้ อันนี้ผมล้างแค่น้ำเปล่า แต่ถ้าใช้น้ำยาล้างคอยมันจะสะอาดมากกว่านี้ เดี๋ยวเขาจะพูดอีกสักหน่อย และอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราต้องล้างท่อน้ำทิ้งด้วยนะครับรูท่อน้ำทิ้งจะอยู่ตรงนี้ครับจะอยู่ตรงข้างล่างเราจะสังเกตได้จาก มันจะเป็นท่อระบายน้ำทิ้งออกไปนั่นแหละมันจะอยู่แถวนี้แหละเราก็มองไปมันเป็นท่อหลังจากเราถอดท่อน้ำทิ้งมาเราก็จะเห็นมันอยู่แล้ว เราฉีดล้างไปด้วย สัก 2-3 รอบเพราะว่ามันจะทำให้ท่อน้ำทิ้งไม่อุดตัน ที่สาเหตุที่เราเห็นแอร์น้ำหยดอะไรกันก็เป็นเพราะความสกปรกนะครับบางทีอาจจะมีอะไรไปตันท่อน้ำทิ้งนั่นแหละ มันเลยหยดลงมาถ้าท่อน้ำทิ้งสะอาดมันก็ไหลสะดวกครับ ขั้นตอนต่อไปหลังจากเราฉีดล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะเอา blower หรือลมเป่าลมร้อนเนี่ย blower เป่าไปที่แอร์ และอย่าลืมเป่าไปที่แผงวงจรด้วยนะครับเราควรเป่า แผงวงจรให้แห้งสนิทเลยเท่าที่เราทำได้ ยิ่งแห้งยิ่งดีถ้าเราฉีดไปโดนน่ะ อันนี้ไม่เป็นไรจนกว่าเราจะไป ถ้าเราฉีดโดนแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับแต่อย่าไปเพิ่งเปิดแอร์นะเราเอา blower หรือถ้าอยู่บ้านคุณมีไดร์เป่าผมอะไรก็เป่าให้มันแห้งก่อน เพราะว่าถ้าเราไม่เป่า ให้มันแห้งก่อนแล้วเราไปเปิดแอร์เนี่ยมันจะทำให้แอร์เราเสีย แอร์เสียนี่ก็เปลี่ยนหลายบาทครับ ทั้งบอร์ดทั้งอะไรก็หลายตังค์ เวลาล้างแอร์เราก็ต้องมีข้อระวังตรงนี้ด้วย ล้างเสร็จเป่าให้แห้ง ขั้นตอนต่อไปนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือล้างแผงคอยล์ร้อนหรือชุด condensing ที่อยู่ภายนอกอาคารนั่นแหละ เดี๋ยวไปล้างกันครับ วิธีการฉีดคอยล์ล้างคอยล์ร้อนนั้นก็ไม่ได้มีอะไรยากมากมายเลยครับ ก็แค่ฉีดน้ำเข้าไปเลย แต่ก็ควรระวังก็คือต้อง off เบรกเกอร์ทุกครั้งนะครับ ห้ามเปิดแอร์เด็ดขาดตอนล้างคอยล์ร้อนน่ะ เดี๋ยว ระบบไฟฟ้าข้างในมันจะช็อตเอา ก็ฉีดเข้าไปเลยครับง่ายๆ ครับ แล้วอีกอย่างก็คือที่ผมไม่ได้ถอดหน้ากากด้านบนหรือว่าฝาครอบเนี่ยก็คือ ผมกลัวน้ำมันไปกระเด็นเข้าสู่แผงวงจร ถ้าอยากถอดล้างออกมาก็คือมันจะสะอาดมากยิ่งขึ้น และ เราก็ต้อง ครอบเอาถุงพลาสติกนี่มาคลุมแผงวงจรไว้อย่างดีครับ เพื่อป้องกันให้ไม่ให้ชุดคอมเพรสเซอร์นั้นเกิดความเสียหายได้ ถ้าอยากถอดล้างแบบ 100% ก็ยังอยู่ อันนี้ก็อยู่ใน ราคาล้างราคา 800 บาทนะครับ ล้างสะอาดหมดจดรับรองว่าไม่มีแม้แต่ฝุ่นแน่นอนครับผม ครับผมหลังจากเราล้างทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว คอยล์ร้อนคอยล์เย็นทั้งด้านนอกทั้งด้านในเสร็จแล้ว เราก็หลังจากเป่าให้แห้งอะไรเรียบร้อยเสร็จแล้ว เราก็จะทำการ on breaker เพื่อ test แอร์กัน เบรกเกอร์ขึ้นครับ ทำการเปิดแอร์ test ดูครับว่ามัน ทำงานได้ปกติหรือเปล่า ครับ อันนี้ก็สังเกตเห็นบาร์สวิงขยับได้เหมือนเดิมนะ เครื่องทำงานปกติดี แล้วเราก็ทดสอบ ความเย็นดูว่ามันเย็นกว่าเดิมไหม เวลาเราล้างแอร์เราจะได้ความสะอาดที่แน่ๆแหละ คือความสะอาดเลย จะทำให้แอร์สะอาดมากขึ้นครับ แล้วก็ได้ความเย็นที่เพิ่มมากขึ้น ประหยัดไฟฟ้าด้วย เพราะว่าแอร์จะได้ไม่ทำงานหนัก ถ้าเกิดฝุ่นเข้าไปสะสมมากๆนี่ จะทำให้แอร์ทำงานหนักและกินไฟมากขึ้นด้วย แล้วเราก็จะได้ไม่เป็นภูมิแพ้ ข้อดีมันมีเยอะเลยครับผมในการล้างแอร์ สรุปนะครับ ราคาล้างแอร์ปกติผมล้างอยู่ที่ 400 บาทนะครับผม แต่ถ้าลูกค้าอยากล้างแบบสะอาด เลยแบบพรีเมียม 100% ก็คือราคา 800 บาท ก็จะถอด ชุดผงคักรอกออกมา ล้างสะอาดหมดจดเลยครับ อันนี้ราคาสำหรับเป็นราคาล้างสำหรับแอร์ ติดผนังก็คือแอร์บ้านทั่วไปแบบนี้ครับ แอร์แขวนก็จะเป็นแอร์พวกแอร์สำนักงาน แอร์สี่ทิศทางพวกนี้ผมก็รับล้างเหมือนกันครับผม พวกนี้ราคาก็จะแตกต่างกันไปอาจจะเพิ่ม 200 ปกติผมล้าง แอร์บ้านทั่วไปแบบนี้จะอยู่ที่ 400 บาทครับ 9,000 BTU ถึง 18,000 BTU แต่ถ้าเป็นแอร์แขวนผมจะล้างอยู่ที่ 600 บาท แล้วก็แอร์สี่ทิศทางผมก็จะล้างอยู่ที่ 1,000 ถึง 1,200 ประมาณนี้ครับผม ข้อดีของการล้างแอร์ก็คือช่วยประหยัดค่าไฟ แอร์เย็นขึ้น แล้วก็สะอาดมากขึ้นด้วย แล้วก็ยืดอายุการใช้งาน ครับ อันนี้ผมขอฝากร้านด้วยนะครับผมร้าน Work D Electric Service บริการช่างไฟฟ้า แอร์โซลาร์เซลล์ครบวงจรนะครับ ผมติดต่อได้เลยนะครับ เบอร์ผมจะเอาไว้อยู่ที่ ใต้คลิปหรือเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์ไว้ข้างล่างใต้คลิปนี้เลย ถ้าเกิดอยากจ้างผมรับหมดไม่ใช่แค่ล้างแอร์อย่างเดียว ผมรับติดตั้งแอร์ซ่อมแอร์ หรือจะเป็นย้ายติดตั้งใหม่ ผม ทำได้หมดเลยนะครับ เกี่ยวกับแอร์ไฟฟ้า แต่เรื่องของไฟฟ้านั้นเดี๋ยวผมจะมาพูด trick เล็กๆ หรือความรู้เล็กๆ ในคลิปต่อๆไปนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ